สวัสดีท่านผู้ชมครับพบกับสวนใจสั่งมา Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับจะมาจะพาทุกท่านนะครับมาชมในเรื่องของฝายชะลอน้ำฝายชะลอน้ำนะครับ พูดไม่ค่อยคล่องนะครับพอดีผมเอ่อ ได้มีคนให้นะครับหินไม่ใช่หินครับเขาเรียกว่าเศษปูนเก่าๆนะครับที่เขาไม่ใช้แล้วนะครับผมก็เลยว่าอ่ะโอเคถ้าไม่มีที่ทิ้งเดี๋ยวใส่กระสอบมาเดี๋ยวผมจะหาที่ทิ้งให้นะครับผมก็เลยเอามาทิ้งนะครับไว้ในป่านะครับตรงนี้นะครับ พอดีพื้นที่ผมก็จะมีหลายระดับนะครับก็จะมีระดับสูงระดับต่ำไปเรื่อยนะครับสูงปานกลางต่ำไปเรื่อยนะครับก็เลย เอามาคิดได้ว่าเออมันทำฝายชะลอน้ำได้นี่เราผมก็เลยเอามาทำนะครับเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ครับท่านผู้ชมพื้นที่ฝั่งนี้นะครับเป็นพื้นที่ที่ค่อนสูงนะครับ เป็นพื้นที่ที่สูงนะครับ พื้นที่ที่สูงนะครับผมก็เลย ให้ไว้ตรงนี้เป็นเป็นที่เอ่อ เก็บกับเก็บกักน้ำนะครับ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นที่ต่ำครับไปฝั่งนี้นะครับอ่ะทีนี้ผมจะพาทุกท่านมาดู ที่ชะลอน้ำนะครับก็เรียกว่าฝายก็ได้นะครับพอดี เห็นแล้วมันสวยงามครับท่านผู้ชมนะครับนี่ฮะ ก็เนี่ยเศษปูนครับเนี่ยที่เป็นใส่ถุงถุงปุ๋ยนะครับขาวๆเนี่ยฮะท่านผู้ชมนี่นะครับผมก็วางเรียงนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินนะครับ นี่ครับก็เป็นเศษปูนนะครับทั้งนั้นเลยครับเนี่ยเนี่ยยาวไปนะครับตอนนี้เป็นคันกั้นน้ำนะครับท่านผู้ชมเห็นน้ำไหมครับเนี่ย นะครับกั้นน้ำนะครับน้ำก็จะเก็บกักไปตรงนี้นะครับ เป็นเหมือนเขื่อนเป็นเหมือนฝายเลยครับ ทีนี้นะครับก็จะมีน้ำไหลเป็นบางช่วงนะครับเนี่ย นี่ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมซูมไปดู เนี่ยเขาก็ไหลออกไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม เนี่ยลักษณะนี้นะครับ นะครับ ก็เป็น ก็เป็นวิธีการจัดการบริหารน้ำอย่างหนึ่งนะครับในช่วงฤดูแล้งนะครับหรือฤดูฝนต่างๆนะครับ ปึ๊บ นี่ นี่ครับท่านผู้ชมนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ฮะนี่นี่เห็นไหมน้ำเก็บน้ำได้นะครับ ฝั่งนี้เป็นพื้นที่ที่ต่ำนะครับก็น้ำก็จะไหลไปฝั่งนี้นะครับ ในป่านะครับก็ จะได้ทำให้พื้นที่ป่านะครับชุ่มชื่นชุ่มชื้นนะครับขอโทษนะครับที่พูดไม่ค่อยคล่องวันนี้นะครับ นี่ครับก็เป็น ดีกว่าเอาไปทิ้งนะครับท่านผู้ชมนะครับไอเศษปูนนะครับทำเป็นฝายชะลอน้ำได้ นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าแต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการให้เขาแข็งแรงอีกนิดนึงนะครับเราก็สามารถที่จะเอาดินนะครับโปะมาโปะนะครับเป็นเหมือนเป็นเหมือนคันได้นะครับทำ เอ่อเป็นเหมือนคันแล้วก็ ทำให้เขาล้นออกมาข้างบนได้มันก็จะจะดีเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมนี่ครับก็เก็บกักน้ำได้เยอะเลยครับเนี่ย ในนี้สังเกตนะครับสังเกตดีๆก็จะมีไข่ของพวกลูกกบต่างๆนะก็ พวกอึ่งอ่างก็มีนะครับท่านผู้ชม สังเกตว่าจะจะมีป่าแล้วก็จะมีพวกเศษกิ่งไม้ต่างๆครับ นี่ฮะ ผม หาตัวอย่างของลูกไข่ลูกกบไม่เอ้ยลูกลูกอึ่งอ่างไม่เจอนะครับน่าจะไปอยู่ฝั่งนู้นแล้วนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมเผื่อทุกทุกท่านเอาไปปรับใช้นะครับที่บ้านนะครับเผื่อที่สวน นะครับเผื่อเอาไปปรับใช้ได้นะครับโอเคครับ ครับในวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ที่รับชมครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับสวัสดีครับ